แล้วครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยแล้วกันนะครับผมอยู่กับผม Teelek ในเกม LINE Rangers กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นี่ก็เป็นวันที่ผมจะมาพิสูจน์เรื่องที่ว่า stage หลักเนี่ยจับตัว P100 ยากนะครับผม ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย P100 นะครับผมยอมรับเลยว่าจับได้ง่ายจริงนะครับแต่ว่าสมัยนี้มีการปรับ เปลี่ยนอะไรไปเล็กน้อยนะครับทำให้มันจับยากขึ้นนะ จากแต่ก่อนที่จับได้ทีละมากๆตอนนี้ก็น้อยมากเลยนะครับ นี่ครับด่านพวกนี้ก็จะมีกบเข้ามานะครับแล้วก็ มีส่วนของตัว6ดาวแทนนะครับก็ไม่รู้ว่าเกมเขาคิดอะไรอยู่นะครับแต่ว่า ผมจะมาพิสูจน์ว่ามันจับยากจริงหรือเปล่านะในการที่ผมจะมา ลองทดสอบจับให้ดูนะครับผมซึ่งสาเหตุที่ผมมาทำคลิปวันนี้ก็คือ ผมเนี่ยกำลังเก็บ ตัว6ดาวผสมกันให้มัน level max นะครับเพื่อได้ ruby นะ คือตอนนี้ผมกำลังสะสม ruby ในนี้อยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะเก็บสะสมหมดเลยตั้งแต่3 4 5 ดาวนะครับ ตอนนี้เก็บครบหมดแล้วนะเหลือ6ดาวนะครับที่ยังไม่ครบ ก็วันนี้ผมจะมาเก็บให้ หมดเลยนะครับ ที่มีใน stage หลักนะ โอเคครับด่านแรกที่ผมจะเริ่มนะครับก็จะเป็นด่านที่43นะครับตัวที่ผมจะเก็บก็เป็น ตัวนี้นั่นเองนะครับ ขาดอีกเท่าไหร่นะครับ2ตัวผมถึงจะทำเป็นร่าง max ได้นะครับเพื่อที่จะเก็บ ruby นั่นเองนะก็เดี๋ยวผมจะเล่น33ตานะครับเพราะว่า ทีม P100 ของผมนะครับ ถ้าเกิด เล่นตาหนึ่งเนี่ย จะ drop 3ตัวแล้วเล่น33ตาก็จะ drop 99ตัวนะครับ ผมจะตีว่า100ตัวนะแล้วก็มาดูว่า ใน100ตัวเนี่ยจะออกกี่ตัวนะครับ จะได้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ง่ายๆนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งผลลัพธ์ก็ได้ออกมาเป็นดังนี้นะครับได้เจสสิก้ามา2ตัวนะ นอกนั้นก็จะเป็นพวกกบหมดเลยนะครับ นี่นะ เจสสิก้า2ตัวเดี๋ยวผมจะตีบวกให้ดูนะครับ นี่ ก็ได้มันแล้วครับที่เหลือก็ไปตีบวกเลเวลให้มันเต็มแล้วก็จะได้เพชรมานะครับผม ซึ่งถ้ามันออก2ตัวก็หมายถึงออก2มีโอกาสออก 2% เท่านั้นนะครับ ก็ต่อจากนี้ก็จะไป ตามล่าตัวอื่นไปเรื่อยๆนะโดยที่ผมจะบอกว่าผมจะ หาตัวไหนบ้างนะครับ ตัวที่ผมจะหาก็จะเรียงจาก ด่านง่ายไปถึงด่านยากนะครับ เพื่อดูว่ายิ่งด่านยากเนี่ยโอกาส drop มันจะมีโอกาสเพิ่มหรือลดลงหรือเปล่านะ ด่านที่ผมจะหาก็จะมีด่านที่55นะครับ จะเป็นตัวนี้ ด่านที่67นะครับ จะเป็นน้องไดโนนะ ตัวนี้ทำ P100 ได้ ด่านที่ 91 นะครับ เป็นตัวเพนกวินหรือเปล่า หรือนกพิราบ ด่านที่ 151 นะครับ จะเป็นบาดำนะ ด่านที่ 196 นะครับ ด่านนี้พิเศษหน่อยเพราะว่า มี 2 ตัวให้เก็บเลยนะครับ ด่านที่ 232 นะครับ เป็นบีนนะ ไอถั่ว 3 ก้อนเนี่ย ด่านที่ 244 นะครับ เป็นเจสสิก้า แล้วก็ด่านสุดท้ายนะครับ เป็นด่านที่ 268 นะครับผม เป็นน้องบาวนั่นเอง ก็ผมจะเล่นจนครบแล้วผมจะมาสรุปให้ดูนะครับว่า เก็บยากหรือเก็บง่ายมากแค่ไหนนะครับผม ตอนนี้ผมก็จับตัวที่ผมต้องการหมดแล้วนะครับ แล้วก็สรุปผลการทดลองมาได้แล้วนะ นี่นะครับ ตัวที่ผมจับได้ก็จะประมาณนี้นะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าออกค่อนข้างจะยากนะครับ ถ้าเทียบกับแต่ก่อนเนี่ย ใช่ครับ แต่ว่า ผมคิดว่ามันไม่น่ายากขนาดนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู สถิติกันนะครับว่า ตัวไหนเนี่ยจับยากหรือจับง่ายแค่ไหนนะครับ ก็คือตัวแรกที่ผมจับนะครับ มีโอกาสออกทั้งหมด 2% ตัวที่ 2 ออก 1.5% ตัวที่ 3 ออก 1% นะครับ ก็ 3 ตัวนี้เนี่ยอยู่ด่านใกล้ๆกันนะครับ จะเฉลี่ยออกมาได้ 1.5% นะครับ ก็ 1.5% โอกาส drop ก็น้อยนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ก็ยังมีอยู่บ้างนะ สำหรับตัว P100 ที่อยู่ในด่านนี้ก็จะมีน้องไดโนนะครับผม ก็สามารถจับไปทำ P100 ได้นะครับ แล้วก็ตัวที่ 4 เนี่ยออก 0.5% ตัวที่ 5 ออก 0.8% 2 ตัวนี้ก็ ออกค่อนข้างยากนะครับ กว่าจะจับได้นี่นานอยู่นะ แล้วก็ใช้ขนนกเยอะกว่า 3 ด่านแรกนะครับ ผมจะให้เฉลี่ยออกมาเป็น ด่าน ด่านละ 0.7% แล้วกันนะครับ พอผมเริ่มจับตัวที่ 6 นะครับ ตัวที่ 6 เนี่ยมันจะอยู่ด่านที่ 70 เอ้ยไม่ 196 ขึ้นนะครับ ก็คือด่านที่ขึ้นอวกาศนั่นเองนะ โอกาสออกเนี่ย ตัวเล็กนะครับ จะออกอยู่ที่ 7% ส่วน อีกตัวหนึ่งนะครับที่ อยู่ถัดไปเนี่ยเป็นตัวดำๆก็ออก 4% นะครับ ก็โอกาส drop เนี่ยเยอะขึ้นมากเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็ตัวที่ 7 เอาออกมาได้ 8% นะครับ แล้วก็ตัวที่ 8 เนี่ย 3% เฉลี่ยนะครับ ด่านที่อยู่ในอวกาศเนี่ย โอกาส drop จะ 6% นะครับ ซึ่งเยอะมากเลยนะ ตัว T100 ที่อยู่ในด่านอวกาศเนี่ยจะจับง่ายกว่านะครับ แต่ก็ต้องแลกกับขนนกที่ใช้เยอะขึ้นนะ แต่ก็ใช้เวลาน้อยกว่านะครับ ผมว่าโอเคเลยนะ ตั้งแต่ด่านที่ 91 นี่เริ่มจับยากนะครับผมขอดูนี่ก่อน drop ค่อนข้างน้อยนะครับ ด่านหลังๆนั่นเนี่ย ตั้งแต่ด่านนี้เป็นต้นไปเนี่ย ตัว P100 จะจับยากนะครับหมายถึงตัวธรรมดาใน stage หลักเนี่ยจับยากขึ้นโอกาส drop มีเพียง 0.7% เท่านั้นนะครับ ส่วนด่านเริ่มต้นแรกๆเนี่ย โอกาส drop อยู่ที่ 1.5% นะครับ ซึ่งก็โอเคนะ แต่ให้ดีมากๆเนี่ย ควรจะจับอยู่ตรงด่านบนๆนะครับ เพราะออกง่าย เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ ผมจะนำข้อมูลนี้เนี่ยไป ใช้ในการตัดสินใจว่าควรจะทำตัว P100 ตัวไหนก่อนหลังดีนะครับ ก็เดี๋ยวมีคลิป P100 แบบฉบับเต็มนะครับ ตอนนี้ก็มาให้ดูโอกาสเฉยๆนะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยทดลองไว้นานแล้วเนี่ย ตัวที่ อยู่ด่านท้ายๆเนี่ย อะไรครับ ตั้งแต่ขึ้นยานตรงนี้มาเนี่ย โอกาส drop ตัว 7 ดาว หลังๆเนี่ย จะอยู่ที่ 7% นะครับ เอ้ย 6% ตัวพวกนี้จะออก 6% ส่วนไอ้2ตัวแรกเนี่ย โอกาส drop บ่อยมากนะครับ แต่มันไม่ใช่ตัว P100 นะ อ่ะ โอเคครับ บทสรุปก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะ ให้ประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย